ในขณะเดียวกันนั้น ผมไม่ได้สังเกตเลยว่า คณะห้าพรานพี่น้องเริ่มปรับรูปขบวน พรานอาจนำหน้าอีกสี่คนร่นลงมาขนาบ ให้คณะของผมและจ่าบุญรอด รวมทั้งทหารนายอื่นๆ อยู่ในท่ามกลางวงล้อมรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ พวกเขาเดินทางในที่มืดถือปืนดังทหารพรานอาจชี้ปืนไปด้านหน้า สองคนที่ขนาบซ้ายขวาชั้นที่สองคอยระวังข้าง และสองคนด้านหลังก็คอยระวังหลังตามตำแหน่งนี่คือยุทธวิธีการเคลื่อนที่ของทหารอย่างชัดเจน พวกเขาเองก็เป็นทหาร เป็นเสือคาบดาบทั้งห้าคนเลย อะไรนะ ผมโพล่งอุทานออกมาชนิดไม่มีกักเสียง ทุกคนเว้นก็แต่ห้าพรานพี่น้องที่จ่าบุญรอดเพิ่งมาบอกความจริง ซึ่งหากไม่ใช่เขา ผมไม่มีทางเชื่อแม้จะมีเขา ว่าพรานทั้งห้าคนนั้นแท้จริงแล้วเป็นหน่วยรบพิเศษที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดันทว่า ดูแล้วคงเป็นจริงตามนั้นเพราะอาการของพวกเขาไม่มีใส่ใจกับเสียงหรือสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นรอบกายเลย หากไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องที่ชวนตกใจจริงๆ 3 นาฬิกา อยู่ไม่อยู่พรานน้องหากผมจำไม่ผิดมีนามว่าเก่งซึ่งขนาบข้างอยู่เบื้องขวาด้านหน้าก็ร้องบอกมันเป็นคำสั่งชัดเจนว่ามีศัตรูและทันทีนั้นเสียงปืนจากทั้งเจ้าตัวและอีกคนหนึ่งซึ่งล้ำมาด้านหลังมากกว่าก็อุบัติขึ้นประกายวาบสว่างเพียง 2-3 ครั้งตามจำนวนการลั่นไก ผมเห็นชัดเจนว่าสิ่งที่ต้องคมกระสุนจนหงายท้องคือซากมนุษย์ หากยังนึกไม่ออก ก็ให้เอาเหล่าผีดิบในภาพยนตร์ฝรั่งเป็นต้นแบบ มันกรูกันเข้ามาด้วยอาการเงียบกริบเกือบ10 ตัวแต่ก็ถูกจัดการไปได้ง่ายๆเช่นกัน ครึ่งทางแล้ว พรานอาจ หรือจะให้ผมเรียกอย่างไรตามชั้นยศของเขาซึ่งก็ยังไม่เปิดเผยร้องบอกทันทีนั้นสี่พี่น้องของเขามีการสับเปลี่ยนปืนที่ต่างคนต่างพกใส่ซองขนาดยาวของใครของมัน M4 ซ้ำยังถือกระชับมั่นด้วยอาการชำนาญ ลูกซองยาวแบบพรานพื้นบ้านรั้งสายสะพายปลายกระบอกปืนชี้ลงพื้นชัดเจนว่าทุกคนที่จ่าบุญรอดบอกเป็นความจริง คำว่าครึ่งทางของพรานอาจ ราวกับเป็นสัญญาณให้ศัตรูซึ่งไม่ใช่มนุษย์ ที่คงจะยกโขยงติดตามเรามา ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบลงพื้นหุบ รู้ว่าไม่จำเป็นต้องรออีกต่อไปแล้วกระมังแสงจากไฟฉาย สาดไปทางไหนก็พบแต่ซากผีนับสิบนับร้อยที่กรูกันเข้ามาส่งเสียงครางเอือ มือไม้ทั้งที่มีอาวุธและไม่มี ต่างก็หันมาทางพวกเราอย่างมุ่งร้ายหมายขวัญ ไอ้พวกนี้เราจัดการได้ทุกคนเอาเลย คราวนี้เป็นจ่าบุญรอดที่ออกคำสั่งแทนที่จะเป็นผมมันก็ไม่แปลกนักเนื่องจากขณะนั้น จิตใจที่ตั้งมั่นของผมโยกโอนเอ็น ปานไม้หลักปากขี้เลนเสียแล้ว เสียงปืนระงมลั่นไปจากทุกทิศทุกทาง ซากผีทั้งที่อยู่ในรูปลักษณ์มนุษย์และไม่ใช่มนุษย์ สัตว์ใหญ่ที่เริ่มตั้งแต่เสือกระทิงที่ยังพอให้เห็นบ้างตามป่าสงวนหรือเขตอนุรักษ์ไปจนถึงแรดชวากระสู้กูปรี ซึ่งก็หมดไปจากป่าเมืองไทยนานแล้วและล้วนแล้วแต่เป็นซากพากันปรีเข้ามารับคมกระสุนแล้วพวกมันก็สุดหวบแน่นิ่งบ้างก็อึดถึกทนไม่ตายอีกง่ายๆจากการยิงที่ไม่ใช่การกราดยิงอย่างเน้นย้ำนั้นบอกให้รู้ว่าทุกคนได้รับคำสั่งและรายละเอียดมาแล้วต้องเก็บกระสุนเอาไว้รบกับคนจริงๆหลังจากนี้ ผู้กอง ยืนทื่ออยู่แบบนี้ทำซากอะไร ไม่ไหวก็นั่งลงร้องไห้เสียพวกเราจะได้รู้ว่ามีอีกภาระที่ต้องจัดการ จ่าบุญรอดตะโกนตำหนิไม่สิเรียกว่าด่าเลยถึงจะถูกทว่านั่นเท่ากลับทำให้ผมได้สติ ยกปืนของตัวเองขึ้นประทับเล็งและยิงความหวั่นใจลังเลและสงสัย หายไปแล้วจนหมดสิ้นจากคำด่านั้นและเมื่อมีสมาธิ ผมจึงเห็นสิ่งที่คาดว่าเป็นต้นตอ เป็นหัวหน้าของฝูงผีทั้งหลายหนึ่งในสามนางตะเคียน ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นตนไหนยืนอยู่เบื้องหลังกองทัพปีศาจที่ยังคงกรูกันออกมาจากความมืดรอบกายข้างๆเรื่อยๆ ซ้ายก็นางหนึ่งขวาก็นางหนึ่งแน่นอนว่าคงไม่น่าก็หลังนี่ล่ะที่จะต้องมีอีกนางแต่ผมจะสนใจตำแหน่งอื่นไปเพื่ออะไรเล่าในเมื่อทุกคนไว้ใจกันได้ ผมก็ต้องจัดการกับนางที่อยู่ยังตำแหน่งปลายกระบอกปืน มันคือหน้าที่มันต้องทำ คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ขอปกหัวคุ้มเกล้าลูกด้วยเถิดผมตะโกนขอพรในใจ ก่อนจะยิงใส่นางตะเคียนชนิดว่าไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ หากมีใครตาหน้าด่าผมแบบนั้นผมก็ไม่สนเพราะสตรีเบื้องหน้าหาใช่คนเสียเมื่อไหร่ สามนัดเข้าเป้าหมายตามยุทธวิธี ตะเคียนผีสาวสวยหวีดร้องและหายไป ผมมั่นใจว่ากระสุนปืนของผมเป็นเพียงขนาด 5.56 มิลธรรมดา หาได้ผ่านการปลูกเสกใดๆแต่มันกลับทำอันตรายนางได้ เช่นเดียวกับครั้งเมื่อที่ผมตั้งมั่น จะพาร่างของสองนักบินออกมา จากการก่อตรัสใต้ราก ผมมีดธรรมดาธรรมดาของผมเอง ก็สามารถสร้างบาดแผลให้หล่อนได้ตนใดตนหนึ่งเช่นกันเห็นแบบนั้นจึงมีแต่ความมั่นใจเต็มเปี่ยม คณะของเราทั้งยิงทั้งรุก คืบตามพานอาจไปเรื่อยๆมีจังหวะหนึ่งที่ผมหันไปมองเขาแล้วก็ให้พบว่าเจ้าตัวเดินก้าวอาดๆโดยมีนางตะเคียนตัวหนึ่งซึ่งขยายตัวให้ใหญ่กว่าคนปกติทั่วไปร่วมสองเท่า ค่อยๆลอยถอยหลังราวกับว่านางไม่กล้าจะโจมตีเขา แต่จะปล่อยไปก็ไม่ได้อีก จำต้องแสดงภาพอนุจาตาบ้างน่ากลัวบ้าง สวยงามบ้างให้เห็นเพื่อก่อกวนสมาธิของเขาทว่ามันไม่เป็นผลเลย ผมมั่นใจแบบนั้นแม้จะเพียงไม่กี่สิบชั่วโมงที่อยู่ด้วยกัน ผมก็กล้าเอาหัวเป็นประกันได้เลยว่า พรานอาจเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีจิตใจตั้งมั่นยิ่งกว่าใครที่ผมเคยพบ ลองถ้าเจ้าตัวอยากขู่ไม่ต้องใช้คำพูดหรือปืนด้วยซ้ำในตาดำขับไร้แววนั้นก็แผ่อำนาจให้หลายคนต้องหลุบตาต่ำไม่กล้าสบ รวมถึงผมเองในบางครั้งก็เช่นกัน ดังนั้น นางจึงทำอะไรไม่ได้ นอกจากลอยถอยหลังหลอกหลอนไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าตัวเองขู่ตนเดียวเอาไม่อยู่จึงเรียกอีกสองนางให้มาปรากฏตัวขึ้นขนาบข้างซ้ายขวาและแสดงอาการเดียวกัน แต่ผลมันก็ไม่เปลี่ยนไปพรานอาจ พรานผู้มีความลับเป็นถึงหน่วยรบพิเศษอันดุดันอย่างเสือคาบดาบ จิตใจแข็งเกินกว่าที่พวกนาง จะหลอกหลอนให้สั่นกลัวได้ แล้วอยู่ไม่อยู่สามนางตะเคียนก็แยกย้ายกันไป ราวกับหวาดกลัวอะไรบางอย่างผมเชื่อว่าไม่ใช่พรานอาจแน่ๆเพราะหลังจากพวกนางหนีไปพร้อมฝูงผีทั้งมนุษย์และสัตว์เขาก็พลันกระชากมีดพรานของตัวเองออกมาเช่นเดียวกับพี่น้องของเขา ต่างก็เปลี่ยนอาวุธที่ใช้โจมตีหรือต่อสู้ในระยะประชิดตัวเบื้องหน้า จากที่เคยมืดมิด กลับสว่างวาบจนแสบตา ซ้ำยังร้อนเผาราวกับเรากำลังก้าวเข้าสู่กองไฟ ที่กำลังโหมไหม้ทั้งผืนป่าผมรับรู้โดยสัญชาตญาณว่านั่น คือระลอกใหม่ของกองทัพปีศาจ จงอางไฟนั่นเอง ผู้กองจ่า ช่วยยิงสะกดให้พวกเราที พรานอาจร้องขอยิงสะกดงั้นหรือจะไปสะกดอะไรพวกมันได้ ในเมื่อกระสุนที่พุ่งออกไป สะท้อนกลับปานยิงใส่หินใส่เหล็ก ถึงจะคิดแบบนั้นแต่ผมก็ยังยกปืนขึ้นเตรียมพร้อมเช่นเดียวกันกับจ่าบุญรอดและเมื่อเห็นเงาวูบไหวของงูที่ใหญ่กว่าลำตาลหลายตัวเริ่มโผล่ออกมาพวกเราก็ยิงใส่ในทันทีประกายไฟสลับกับเปลวเลือดร้อนของพวกมัน อุบัติขึ้นจนผมตกใจและกังวลใจ ฝ่ายห้าพี่น้องเองต่างคนต่างปรีเข้าใส่ฟาดฟันกับมัน ขณะเดียวกันก็กระโจนหลบด้วยความชำนาญปานเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ผมเชื่อเหลือเกินว่า หากนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟัง เขาคงพาผมไปรับยาระงับประสาท ไม่ก็จับขังในโรงพยาบาลจิตเวช ในฐานะผู้ป่วยใน ใครจะไปเชื่อลงว่าในโลกนี้มีงูที่ใหญ่กว่าลำตาลและพิษของพวกมันก็เป็นกรดปืนที่คาแรกยิงไม่เข้าถึงตอนนี้กลับมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง และอสรพิษร้ายกาจขนาดนั้นกลับมีกลุ่มคนที่สามารถรับมือพวกมันได้ ด้วยมีดคนละเล่ม และความเก่งกาจเฉพาะตัวเท่านั้น ตัวแล้วตัวเล่าที่โผล่เข้ามา แล้วต้องตายลงจากน้ำมือของทั้งห้าพี่น้องเล็กบ้างใหญ่บ้าง แล้วแต่สะดวกใจของพวกมัน จนในที่สุด ตัวที่ผมคิดว่าคงใหญ่ที่สุดก็โผล่มา พังพานของมันที่แผ่แม่เบี้ยออกบังแสงสว่างจากไฟด้านหลังได้ จนกลายเป็นร่มขนาดยักษ์ ทำให้ผมใจแป้วสิ้นหวังแล้วในบัดดลทว่ามันกลับไม่ทำอะไรเลย เพียงแค่มันโผล่มาแล้วนิ่งเป็นรูปปั้นพญานาคตามวัด ฝูงบริวารของมันหรือก็เลยหนีไปเสียดื้อๆแล้วต้นตอของความสงสัยนั้นก็โผล่มา เป็นกลุ่มคนที่มีรังสีอำมหิตจำนวนหนึ่งซึ่งให้ความรู้สึก ไม่ต่างจากกลุ่มพี่น้องของอาจเลยจนนิดเดียว คนที่ดูจะเป็นหัวหน้ากลุ่มก้าวออกมาเขาดูหลากหลายในคราวเดียวประเดี๋ยวแก่งอมประเดี๋ยวหนุ่มแน่น ประเดี๋ยวอยู่ในช่วงกลางคนน่าเคารพนับถือและโหดเหี้ยมไปในตัว เจรจากับพรานอาจและจ่าบุญรอดที่ลากเอาผมไปด้วยด้วยความว่า นี่ไม่ใช่รัฐบาลตกลงกับพวกมันเอาไว้ ในเมื่อเงินมาไม่ถึงมือหัวของตัวประกันทุกคน จะถูกส่งไปตั้งหน้าสภาเป็นการเตือนให้รู้ว่าอย่าคิดบิดพลิ้วหากยังอยากทำธุรกิจร่วมกัน ถือว่าผมขอ ใช่ว่าเราไม่รู้จักกันมาก่อนปล่อยพวกเขาเถอะ แล้วผมจะสั่งไม่ให้คนของผมกวาดล้างหมู่บ้านของท่าน แต่หากท่านไม่ยอม ถึงจะเป็นผู้เฒ่าที่เคยนับถือกัน แต่เพราะหน้าที่จะรบกันก็ต้องทำ ไอ้หนู ข้าเห็นเองมาแต่เล็กแต่น้อย ถึงจะชอบใจที่เด็กอย่างพวกเอง จัดการกับนางพญาของที่นี่ได้ แต่ที่พูดออกมาเมื่อครู่ ไม่คิดว่าโอหังไปหน่อยหรือ ชายคนดังกล่าวว่า ถูกของท่าน ท่านเห็นพวกเรามาตั้งแต่พ่อแม่พามาที่นี่แรกๆและเห็นทุกการเติบโต ฉะนั้นก็ควรรู้ว่า อะไรบ้างที่พวกผมทำได้ และขอพูดอีกครั้ง หากไม่อยากให้บ้านเตี้ยหยดเหลือแต่ชื่อ ปล่อยพวกเขามาสิ อาจ ยืนยันคำเดิมซ้ำยังขู่ซ้ำทับเข้าไปอีกแล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบอันน่าอึดอัดอยู่อึดใจ ก่อนที่ชายตรงหน้าจะพูดเรียบๆนิ่งๆทว่าแฝงเอาไว้ด้วยพลังอำนาจและคำขู่ ถ้าอย่างนั้นก็ทำให้ดูหน่อยสิว่าพวกเองแน่แค่ไหน แล้วอยู่ไม่อยู่เจ้าตัวก็หายไปโดยใช้ความมืดกลืนกิน เปลวไฟสว่างจ้านั้นก็พลอยหายไปด้วยเมื่ออสรพิษจงอางไฟไม่อยู่ไม่ต้องให้ใครเตือนใครไม่ต้องให้ใครบอกใคร นั่นเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าสงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว ทันทีนั้นเสียงปืนพันระงมลั่นจากทั่วรอบทิศ เราทุกคนหมอบตามสัญชาตญาณเว้นก็แต่ทั้งห้าหนุ่มที่เข้าต่อสู้กับศัตรูรูปร่างบึกบึนกว่าตามจำนวนแบบ1 ต่อ 1มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาศัตรูใช้ความมืดพรางตายังผลให้เราไม่สามารถยิงสวนได้ทว่า พวกมันก็หยุดลั่นไก จะยิงก็เมื่อมีคนใดคนหนึ่งในกลุ่มของเรา ผงกศีรษะทำท่าจะลุกขึ้นเท่านั้นและยังไม่ใช่การยิงให้ตายเพียงแต่ยิงเฉียดๆให้หมอบลง และบังคับให้ดูอย่างเดียวเท่านั้น อาจและพี่น้องของเขาไม่ทำให้เราผิดหวัง นี่เรากลับเป็นการพนันว่าฝ่ายใดจะได้เสียแม้จะมีอยู่หลายครั้งที่พวกเขาไม่สามารถหลบการโจมตีของอีกฝ่ายได้ แต่เขาก็สวนกลับด้วยทั้งหมดเท้าเข่าศอกที่มีอานุภาพรุนแรงที่ไม่ด้อยไปกว่ากัน มีตอนหนึ่งในหมู่ศัตรูเสกสิ่งที่เรียกว่าหัวธนูออกมา มันพุ่งเข้าใส่ทั้งสองฝั่งและหมายใจจะขวิดคณะของทหารที่ได้แต่หมอบคลานเท่านั้นแต่ก็ได้กระสุนปืนจากห้าพี่น้องยิงใส่นัดละตัวพวกเขาพยายามปกป้องคณะของพวกผมที่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนเหนือคนซ้ำยังเอาแต่พรางกายใช้ความมืดปิดบังตำแหน่งก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คงต้องหวังพึ่งห้าพี่น้องที่ก็สู้อย่างสุดความสามารถเพราะศัตรูเก่งกาจจนเรียกว่าหืดขึ้นคอ ก็มาดูกันว่า ลูกๆของข้ากับพวกเอง ที่เจ้าส่งมันรักนักรักหนาใครมันจะแกร่งกว่ากัน เสียงของชายผู้นั้นดังก้องมาจากทุกทิศทุกทาง ไม่มีใครในห้าพรานหนุ่มสนใจคำพูดนั้นต่างก็ตั้งหน้าตั้งตาสู้กับอีกฝ่ายไม่ยอมให้พลาดถูกเอาชนะได้และแล้วสวรรค์ก็เข้าข้าง ห้าคนซึ่งถูกอ้างว่าเป็นลูกชายของคนนั้นถูกเอาชนะได้และก่อนที่ปลายมีดอันแหลมคมที่ห้าพี่น้องถือไว้นั้นจะจ้วงแทงยังจุดตายของแต่ละคน การประลองนั้นก็ยุติลง เมื่อมีใครอีกคนปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับคำรามดังลั่น หยุด พ่อ พรานอาจครวนนั่นหรือพ่อของเขา นั่นหรือจอมพรานที่เหนือกว่าพรานทุกคนนั่นหรือพรานทรง เขาต่างจากที่ผมวาดฝันไว้ในจินตนาการมาก แกงอมพร้อมเกรงทว่าแววตากล้าดุดัน นี่คนที่อยู่ป่าอยู่ดอยเขาเป็นแบบนี้กันทุกคนเลยหรือ ราวกับจะมีอีกร่างหนึ่งซึ่งทรงพลังอำนาจแฝงเร้นอยู่ในตัวเขาเสียอย่างนั้นมือซ้าย หิ้วศีรษะของใครบางคนที่เพิ่งถูกตัดมาเมื่อไม่นานนี้เอง เลือดยังหยดเป็นทางให้เห็น ที่สำคัญ พรานส่งหาได้มาเพียงลำพัง ยังมีคนกลุ่มหนึ่งเดินตามหลังเข้ามา ในลักษณะประคับประคองกันไม่ให้ล้มทันทีที่เห็นชัด พร้อมกับแสงของวันใหม่ ที่ค่อยๆเผยขึ้นโดยที่ผมรู้สึกว่า มันเร็วกว่าที่ควรจะเป็น ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งออกเดินทางได้เพียงชั่วโมงสองชั่วโมงนั้นหรือ ผมเห็นใบหน้าทุกคนอย่างชัดเจน ห้าผู้สูญหายซึ่งกลายเป็นตัวประกัน และหนึ่งในนั้นคือพี่ชายของผมนั่นเอง แกทำแบบนี้ จงใจจะเปิดศึกกับข้าหรือจะส่ง ชายผู้นำของกลุ่มเตี้ยหยด ปรากฏตัวขึ้นแบบทันทีทันใด พรานส่งหาได้มีอาการตกใจ หรือหวั่นเกรงให้เห็นจนนิดเดียว เราต่างก็เป็นคนในที่ลับ ลูกชายเราหรือ ก็ต่างเป็นนักรบ จะมามีเรื่องราวเพราะความโง่ๆของไอ้ชั่วอย่างสางจูนี่หรือ แกไม่ใช่คนแบบนี้นี่ กระแส อีกฝ่ายซึ่งผมเพิ่งรู้ว่าชื่อกระแสไม่ตอบแต่แววตากลับฉายแววความละอายขึ้น พรานส่งโยนศีรษะที่ตัดมานั้น ทิ้งลงตรงหน้ากล่าวด้วยเสียงเหี้ยมดุดัน ข้าจัดการกับมันแล้ว แกจะโกรธหรืออยากจะสู้กับข้าก็ได้ แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่า มันคือตัวหายนะ เร่ร่อนไปตามหมู่บ้านต่างๆแต่ก็อยู่ได้ไม่นาน ทำเขาชิบหายหมด ข้าเตือนแกตั้งแต่รู้ว่า รับมันเข้าพวกแล้ว ว่าสักวัน มันจะนำความชิบหายมาสู่แก สุดท้ายก็หวิดจะไม่ทัน จากที่ได้ฟังและจับใจความการสนทนาของสองผู้เฒ่า เจ้าของศีรษะนามว่าสางจู เป่าหูผู้นำหมู่บ้านที่อยู่อย่างสงบเยี่ยงโจรป่ามาหลายปี ให้รับเงินจากทหารหรือนักธุรกิจลึกลับ ซึ่งทุกการกระทำของคนกลุ่มนั้น จะถูกขัดขวางด้วยบุคคลสำคัญที่นั่งเครื่องฮิวอี้ตกไปยังพม่าเพื่อเจรจาหาข้อยุติ เรื่องสงครามที่ลากยาวมานานหลายปีเกี่ยวกับการแข่งแย่งการปกครองที่ดินซึ่งก็เต็มไปด้วยไม้เบญจพรรณและแร่อันมีค่าราคาสูงมากมาย และในคนกลุ่มที่ว่าก็มีอำนาจพอจะสั่งให้นักบินเบี่ยงเส้นทาง โดยใช้คำสั่งว่ามีการเปลี่ยนสถานที่ ซึ่งต้องตัดผ่านหุบมรณะอย่างหุบลมหวนหนึ่งในสองนักบิน มีคนทรยศและทำตามคำสั่งของมัน สุดท้ายเพราะความโลภ ก็พาให้ตัวเองต้องตายไปด้วยนั่นเอง และหนึ่งในขบวนการชั่วนี้ผมมั่นใจว่าใครเป็นหนึ่งในนั้นหากแต่มันตำแหน่งสูงกว่าคงจัดการแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่ได้ พาตัวพวกเขากลับเถอะคุณทหาร เรื่องกาแซะและหมู่บ้านของมัน หากเป็นไปได้ก็ให้ละเว้นไว้เสีย ไม่อย่างนั้นกองทัพของพวกคุณ จะพบกับความเสียหายอย่างหนักทีเดียว พรานทรงว่ามองไปยังห้าลูกชายบุญธรรม เดี๋ยวเจ้าพวกนี้จะพาออกจากป่าเอง ครั้นแล้วสองผู้เฒ่าซึ่งผมมั่นใจว่า พลังอำนาจและความเก่งกาจคงกินกันไม่ลงต่างคนก็ต่างไป ห้าตัวประกันได้รับความช่วยเหลือ ให้ข้าวให้น้ำพอให้มีเรี่ยวแรงอาจ จึงนำทางเราออกจากป่าซึ่งเป็นดงไผ่ซางคำสู่พื้นที่โล่งโปร่งสลับกับทึบที่สุด ผมก็ได้เหยียบหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง ในค่ำวันเดียวกันนั่นเอง จ่าบุญรอดติดต่อกับต้นสังกัด ให้ส่งพาหนะมารับพวกเราในช่วงสายของวันรุ่งขึ้นและในคืนนั้นเอง ผมก็ได้รู้ความจริงจากปากของพี่ชายผมหลายอย่างเกี่ยวกับองค์กรชั่วที่บุคคลสำคัญในองค์กร มีทั้งไทยและชาติอื่น ระหว่างที่พวกเขาถูกจับเป็นตัวประกัน คณะของชายกระแส ไม่รอบคอบในเรื่องการเปิดเผยความลับ พูดคุยเรื่องสำคัญในที่แจ้ง ยังผลให้ทั้ง5คนต่างได้ยิน ว่ามีใครบ้างที่ร่วมกระทำการชั่วนี้ หากแต่มันอยู่สูงเกินไป จนไม่สามารถจัดการได้ง่าย จากนี้คงต้องค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้น ตราบเท่าที่มีเหยื่อชิ้นใหญ่ ยังไงมันก็ต้องกลับมากิน เชื่อผมเถอะครับท่าน อีกไม่นาน เราจะล้างบางมันได้ อาจว่าเขาดูสมกับเป็นทหารสมกับเป็นหน่วยรบพิเศษและสมกับเป็นพรานอย่างที่สุด ผู้การเกรียงไกรพี่ชายของผมพยักหน้าด้วยความมั่นใจ และสำทับซ้ำด้วยคำพูดที่แสดงออกราวกับรู้จักกันมาก่อน หากคุณว่าแบบนั้น ผมก็เชื่อตามนั้นล่ะผู้หมวด เรื่องทางนี้ก็ต้องยกให้พวกคุณจัดการ หากต้องการอะไรก็ขอให้บอก นั่นคือสิ่งที่ผมควรพูดมากกว่าผู้หมวด นับจากนี้คุณกับคนของคุณ เอาที่คุณคิดว่าไว้ใจได้ จะได้รับภารกิจใหม่ เป็นภารกิจลับ ที่ขึ้นตรงกับผมเพียงคนเดียวเท่านั้นมีอะไรต้องการอะไร ติดต่อผมโดยตรง ส่วนวิธีการนั้น ผมว่าพวกคุณรู้ดี พลเอกชาญชัย รัฐมนตรีกลาโหมกล่าวอาจ ชิดเท้ายืดอกรับคำสั่งอย่างสง่างาม สายวันต่อมา เรา คณะของผมและจ่าบุญรอดกับห้าพี่น้องพราน แยกกันณหมู่บ้านไกลพื้นเที่ยง ผมไม่ถามหาความจริงอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เขาปิดบังยังไม่ทันพูด ทั้งวิธีการที่พวกเขาจัดการกับจงอางไฟตัวแรกที่พบ เพราะได้เห็นแก่ตาแล้ว และไม่ถามว่าเหตุใด เขาจึงต้องปกปิดเรื่องยศตำแหน่งและหลักสูตรพิเศษที่ฝึกมา นั่นก็เพราะหลังจากนี้หลังจากจัดการกับเรื่องวุ่นวาย จากเหตุฮอตกแล้ว เราย่อมได้พบกันอีกอย่างแน่นอน เพราะเราคือทีมเดียว ที่รับคำสั่งตรงจากรัฐมนตรีกลาโหม ให้จัดการกับพวกบ่อนทำลายชาติที่จะพรากทรัพยากรป่าไม้ให้หายไป ดังนั้น อาจและพี่น้องในฐานะทั้งพรานและทหารผมและจ่าบุญรอด ย่อมต้องกำจัดพวกมันให้หมดไปเท่านั้นเองเพราะมันคือหน้าที่ของพวกเราหากไม่ทำแล้วใครจะทำ